พูดถึงหมออ๋องหมออ๋องก็ต้องมาชี้แจงหน่อยนะคะเพราะว่านอกจากท่านนายกจะไปประชุมแล้วเนี่ยหมออ๋องก็จะมีพาคณะไปดูงานที่สิงคโปร์ด้วยคือมันมีการเปิดตัวเลขออกมานะคะคุณผู้ชมหลายคนก็มีการตั้งคำถามว่าเอ๊ะความโปร่งใสรายละเอียดเป็นอย่างไรงบประมาณเนี่ยมันสูงเกินจริงหรือไม่เราไปฟังหมออ๋องชี้แจงกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
การตั้งงบประมาณนะครับ ก็คือว่าก่อนที่เราจะได้รับงบจริง หน่วยงานจำเป็นต้องตั้งโครงการก่อน และการตั้งโครงการก่อนเนี่ยเป็นไปตามระเบียบนะครับของสำนักงบประมาณกระทรวงการคลัง เพราะนั้นเขาก็ตั้งตามตัวเลขกลมๆเลยครับว่ารัฐมนตรีมีงบเท่านี้นะครับประธานสภามีงบเท่านี้ ประธานวุฒิสภามีงบเท่านี้ และตัวเลขทั้งหมดเนี่ยครับเราก็ไปใช้ในการเบิกจ่ายจริง เบิกจ่ายจริงเท่าไหร่อะไรที่ใช้ไม่ถึงงบก็จะมีการเบิกกลับคืนสู่คลังทั้งหมดนะครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมขาหมออ๋องเนี่ยเขาก็ชี้แจงนะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นการเบิกแบบเต็มที่ตามสิทธิ์ที่บรรจุในระเบียบกระทรวงการคลังแต่ใช้จริงๆอ่ะไม่ถึงหรอกค่ะอย่างเช่นที่พักเนี่ยงบสูงสุดที่เขาจะทำได้เลยนะเขาจะไปหาห้องได้เลยคือคือละหมื่นสองนะแต่ว่าเขากำชับเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนจัดการแล้วว่าเอา
อืม
เจ็ดแปดพัน เอาพอนอนได้ให้มันสมสบายสะดวกก็พอไม่ต้องแบบหมื่นสองคือให้แม็กซ์มาก็ไม่ต้องไปใช้เต็มแม็กซ์ขนาดนั้นนะคะแล้วก็มีการทำการบ้านเรื่องของตั๋วเครื่องบินแล้วก็มีการถามว่าทำไมต้องนั่งชั้นธุรกิจตอนแรกเนี่ยบอกว่าให้เลือกที่ถูกที่สุดให้นโยบายไปแต่มันมีระเบียบกระทรวงการคลังค่ะบอกว่ารัฐมนตรีผบ.เหล่าทัพประธานสภาเนี่ยต้องดูแลโดยเดินทางโดยสายการบินประจำชาตินะคะอันนี้ก็เป็นการเบิกแบบสูงสุดเช่นเดียวกันและสำหรับเรื่องสสร่วมทริปค่ะไม่ได้ไปแค่ก้าวไกลนะมีก้าวไกลเพื่อไทยภูมิใจไทยเพื่อไทยเนี่ยมีมาสองรายชื่อก็คือคุณสรันทิมสุวรรณและคุณพัชระจันทรรวงทองแต่ภูมิใจไทยค่ะส่งชื่อไม่ทันนะคะซึ่งสสนะที่เดินทางไปทั้งหมดเนี่ยมีภารกิจชัดเจนเขาชี้แจงแล้วว่าไปกี่วันนอนที่ไหนงบแต่ละวันเนี่ยบัตเจ็ตเท่าไหร่ในการใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่นะคะแล้วก็ภารกิจทำอะไรบ้างสำหรับรายละเอียดต่างๆหมออ๋องบอกว่าเดี๋ยวกลับมาเนี่ยก็จะเอาใบเสร็จมาให้ตรวจสอบเลยคือบางทีมันเบิกงบไปก่อนอาจจะใช้ไม่ถึงมีเงินทอนมาก็เอากลับคืนมานะคะส่วนเรื่องวัตถุประสงค์ค่ะเป็นเรื่องของการไปดูงานต่อยอดจากคณะกรรมการขับเคลื่อนรัฐสภาโปร่งใสและสมรรถนะสูงที่ตัวเองเนี่ยตั้งขึ้นมาเริ่มต้นเนี่ยพิจารณามองแล้วว่าประเทศเพื่อนบ้านเราในเอเชียเนี่ยที่ไหนบ้างล่ะที่น่าไปศึกษาดูงานเรื่องของรัฐสภาโปร่งใสก็คือไต้หวันแล้วก็สิงคโปร์ค่ะแต่ว่าเนื่องจากนโยบายจีนเดียวของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยไต้หวันอาจจะไปยุ่งยากหน่อยสุดท้ายก็เลยเลือกสิงคโปร์ซึ่งเป็นประเทศที่มีระบบรัฐสภาแตกต่างจากไทยสมาชิกน้อยกว่าแต่เทคโนโลยีเขาสูงกว่าก็จะไปเรียนรู้การทำงานละค่ะเอามาเติมเต็มในสิ่งที่ไทยยังขาดอยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาหมอกควันนะคะก่อนหน้านี้สิงคโปร์เขาเจอปัญหานี้รายปีเช่นเดียวกันนะหมอกควันไฟป่าเนี่ยแต่เขาใช้เวลาสิบปีแก้ปัญหาลดค่าฝุ่นลงได้แบบยั่งยืนนะคะและเรื่องที่สามค่ะจะไปเยี่ยมแคมป์แรงงานไทยในสิงคโปร์
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไปเจอกับกลุ่มตัวแทนนักศึกษาไทยที่ National University of Singapore นะคะ แล้วก็ไปดูเรื่องอัตราการจ้างงานที่นั่น คือหมออ๋องเนี่ยไม่ได้ซีเรียสนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าตั้งคำถามมาได้เลย พร้อมตรวจสอบ
อ๋อ
พร้อมให้ตรวจสอบพร้อมตอบทุกคำถามนะคะ
ค่ะ
แล้วมันก็ไปกันหลายคนหลายวัน มันก็เลยล้านกว่าบาทที่เขาบอกอะแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าโอ้โหจะต้องใช้ให้หมดล้านสอง
อืม อื ม
เดี๋ยวเหลือเท่าไหร่เอามาทอน
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาใบเสร็จกลับมาโชว์แน่นอน ส่วนคนอนุมัติค่ะ
ค่ะ
ก็คือคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาท่านประธานสภา
ประธาน
ท่านบอกตรวจสอบแล้วทำได้ มันมีระเบียบอยู่มีงบอยู่นะคะ แล้วก็เชื่อว่าการไปครั้งนี้มันเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มงานที่หมออ๋องเนี่ยเขารับผิดชอบอยู่คือมันต้องทำเอกสารส่งขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะ ใช
ในการพิ่ จารณานะข้อดีข้อเสียไปแล้วได้อะไรอย่างไร
อืม
ส่วนข้อสงสัยที่ว่าไม่ได้ถูกเชิญ แต่เป็นการตั้งงบบินไปดูงานเอง ส่วนตัวนี้เนี่ยทางด้านของท่านวันนอนะบอกว่าเราดูเรื่องของประโยชน์ที่ได้รับกันดีกว่า กลับมาเดี๋ยวเขาก็ต้องมาเขียนรายงานเอ่อเขียนรายงานแล้วก็ต้องเอาสสที่ไปด้วย
อืม
ไปพัฒนาศักยภาพ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนงานที่ทำนะคะสุดท้ายก็คือเป็นประโยชน์ต่อประเทศท่านวันนอว่าแบบนี้นะคะ
อ่ะ เจ้าตัวเองก็ยืนยันว่าพร้อมจะกลับมาแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ตั้งคำถามมาเป็นเรื่องที่ดี เตรียมคำถามไว้
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย